อ่าโอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาติวเรื่องตรีโกณนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ก็ตรีโกณก็เกริ่นก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่อง basic สำหรับน้องๆม ห้า แล้วก็น้องๆม สาม ที่ต้องเจอเนาะ โอเค อ่ะ ก็เริ่มเลยนะครับ จะมีมุมอะไรบ้าง อ่ะ เริ่มจากมุม สามสิบ องศาก่อนเลย หลังจากนั้นก็จะเป็นมุม สามสิบเจ็ด อ่ะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเจอ สามสิบเจ็ด เนาะ เออ โอเค เดี๋ยวพี่จะเติมให้ สามสิบเจ็ด องศา แล้วก็มี สี่สิบห้า องศาครับ แล้วมี ห้าสิบสาม องศา แล้วก็มี หกสิบ องศาเนาะ โอเค ที่เราต้องจำกัน ที่เป็น basic เนาะ โอเค จะมีเป็นมุมอะไรบ้าง มุมไซน์ฮะ อ่ะ cos ครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ tan นะฮะ โอเคเนาะ ก็ไซน์นะครับ เทคนิคการจำเราจำแค่ไซน์เราจะรู้ cos แล้วก็รู้ tan เลย อ่ะ ยังไง ไซน์นะครับ หนึ่งส่วนสองเนาะ โอเค แล้วก็ สามสิบเจ็ด องศาก็จะเป็น สามส่วนห้า สี่ สี่สิบห้า องศาก็จะเป็น หนึ่งส่วน root สอง อ่ะ บางคน บางคนเจอใน textbook อื่น บอกว่า ไซน์สี่สิบห้า เนี่ย มันเป็น root สองส่วนสองหรือเปล่าพี่ อ่ะ น้องครับ ดูนี่ root สองส่วนสองใช่ไหม มันเกิดจากการที่เราเอา หนึ่งส่วน root สองมา conjugate นะฮะ อ่ะ ดูกันเลย conjugate ยังไง อ่ะ หนึ่งส่วน root สองนะฮะ พี่คูณด้วย root สองทั้งเศษและส่วนนะครับ คูณด้วย root สองทั้งเศษและส่วน เกิดอะไรขึ้น เกิดด้านบนเป็น root สองด้านล่างก็จะเป็นสองนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค นี่ก็จะเป็นที่มานะครับผม ที่ textbook บางเล่มอาจจะเขียนว่า ไซน์สี่สิบห้า เป็น root สองส่วนสองหรือเปล่า อ่ะ โอเค ก็มันเหมือนกันนะครับน้อง แต่แค่มัน conjugate กันเนาะ โอเค ต่อมานะครับผม ห้าสิบสาม องศานะครับ ก็จะเป็น อ่า สี่ส่วนห้านะครับ โอเค หลังจาก สี่ส่วนห้า ก็จะเป็น root สามส่วนสองนะครับผม เป็นไซน์หกสิบ อ่ะ นี่เรารู้ไซน์หมดแล้ว cos ล่ะ cos นะครับ ง่ายๆเลย จะกลับด้านจากไซน์ อ่ะ มันมา เอ้ย มันมีที่มายังไง โอเค จริงๆ มันมาจากสูตรนี้ครับน้อง ไซน์เก้าสิบ ลบเซตาเท่ากับ cos เซตาแล้วก็ cos เก้าสิบ ลบเซตานะครับ เท่ากับ ไซน์เซตาหมายความว่ายังไง สมมุตินะครับ หมายความว่าถ้าสมมุติที่ถามว่า ไซน์สามสิบเท่ากับ cos เท่าไหร่ อ่ะ ไซน์สามสิบก็คือเราแทน หกสิบ ไปที่ซีตาใช่ไหม แสดงว่า ไซน์สามสิบ ไซน์สามสิบนะครับ ไซน์สามสิบจะต้องเท่ากับ cos หกสิบฮะ อ่ะ โอเคไหม อ่ะ ตรงนี้องศานะครับน้อง พี่ไม่ได้เติมสิ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นการจำง่ายๆ มันก็จะเรียงกลับไปยังไง จากไซน์เริ่มจาก หนึ่งส่วนสอง ไป สามส่วนห้า จนถึง root สามส่วนสอง เพราะฉะนั้น cos จะเริ่มจาก root สามส่วนสอง ไปจนถึง หนึ่งส่วนสอง ครับ อ่ะ ยังไง cos ก็จะเป็น root สามส่วนสอง สี่ส่วนห้า หนึ่งส่วน root สอง สามส่วนห้าและหนึ่งส่วนสองอ่ะ ส่วน tan อ่ะจำไว้เลยนะครับว่า tan เนี่ย เกิดจากการที่นำไซน์มาหาร cos นะครับ tan theta นะครับ เท่ากับไซน์ theta นะครับ ส่วนด้วย cos theta นะครับ ซึ่งพี่ก็เอา สอง ตัวนี้มาส่วนกัน ส่วนกัน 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 ได้เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ตัวแรกเนาะ จะได้เป็นหนึ่งส่วน root สามนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น สามส่วนสี่และ หนึ่ง แล้วก็ สี่ส่วนสาม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น root สามนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ